มาครับทุกคนเช็คชื่อนะฮะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาติวกันก่อนที่จะเข้าห้องสอบกันสักห้านาทีนะครับกับรายการติวเข้มก่อนเทรดนะฮะอ่ะ ไปเริ่มเลยแล้วกันวันนี้คำถามเยอะมากไป สำหรับติวเข้มก่อนเทรดชึบติดเยอะไหมเนี่ยอืม ก็เยอะอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ อันไหน ไปได้เร็วๆผมจะไปเลยนะฮะอันไหนที่ไม่ไล่ไม่ตามก็คือไม่ไล่ไม่ตามนะถือว่ามันไม่ใช่ต้นเทรนแล้วไม่ใช่ไม่สวยนะฮะสวยอยู่แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเข้าในราคาถูกอย่างพวกเรานะครับโอเคนะฮะไป เอ แอล ที แนวรับอยู่ที่เดิมพูดทุกวันนะครับจุ๊บ ยี่สิบบาทนะฮะ เอ เจ ชึบอ่ะ เอ เจ เป็นต้นเทรนได้อยู่พูดทุกวันอีกแล้วนะครับ เอ เอส เค อ่ะอันนี้เดี๋ยวรอแนวรับเลยนะฮะ ก็จุดนี้เป็นสัญญาณการลงระยะสั้นนะครับแนวรับอยู่ประมาณเนี้ย ยี่สิบสองจุดห้า เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะแนวรับแรก บี ซี พี อ่ะชุดนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแนวรับคือ ยี่สิบห้าจุดห้า แนวรับนะไม่ใช่ stop loss stop loss เอาไว้สักนี่เลยสาม ยี่สิบสามนะครับ ซี พี เอฟ ชุดนี้เป็นต้นเทรนได้ครับนะครับแนวต้านสามสิบเท่าไหร่ สามสิบจุดห้า ครับผม อี เค เอช อันนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นต้นเทรนแล้วนะครับเพราะว่ามันมันขึ้นมาแล้ว นะใครที่มีก็รันไปแล้วกันนะฮะแนวต้านอยู่ที่ ห้าจุดหก ใช่ไหม ห้าจุดเจ็ดห้า ครับผม อี พี นะครับเป็นต้นเทรนได้นะ พอมันมีการเบรกขึ้นมาในกรอบใหญ่ตรงนี้นะครับนะแนวรับตรงนี้เลยครับ ห้าจุดหก นะฮะ แนวต้านในอดีต หกจุดสอง ครับแนวต้านถัดไป อี พี จี ไปแล้วนะ นะไปดาวอังคารนะอย่างนี้ไม่ตามเลยนะครับนะเพราะยังไงพวกเราก็ต้องทันในช่วงแรกๆอยู่แล้วนะ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับชุดนี้นะครับชึบ ถ้าดูนะฮะการเบรกขึ้นมาในรอบนี้มีการพักตัวน่าจะสะเด็ดน้ำแล้วมั้ง จุด stop loss นะครับ สี่จุดหนึ่งสอง แนวรับก็ประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ ครับ หุ้น ไอ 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 ก็ไปแล้วนะ stop loss ยังอยู่ที่เดิมนะคือก็คือ หกจุดสาม แต่ถ้าเกิดมันมีการพักอยู่ข้างบนและวิ่งไปต่อเดี๋ยวเราค่อยยก stop loss ตรงนั้นนะครับ InTouch ตรงนี้ยังไม่มีจุดเล่นไม่มีจุดเข้าไม่ใช่จุดกลับตัวด้วยนะครับ ไอ ที ดี อ่ะอย่างนี้เป็นต้นเทรนได้นะยังอยู่ในโซนของแนวรับอยู่ stop loss ที่ตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับผม เจมาร์ท อ่าโหพักหน่อยเหอะ <laughs> พักหน่อยนะ เดี๋ยวรอให้มันพักเสด็จเมื่อไหร่นะฮะ เสด็จน้ำก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะอ่ะจังหวะนี้เริ่มจะดีแล้วนะครับ เค จี ไอ เค จี ไอ ชุดนี้เดี๋ยวเรารอดูการพักชุดนี้นะครับ ยังไงก็ตามห้าม ห้ามต่ำกว่า สี่จุดศูนย์หก เลขนี้เลยนะฮะ ห้ามต่ำกว่า สี่จุดศูนย์หก ถ้าต่ำกว่าก็จะหมดแรงแล้วครับ น่าจะกลับเป็นทิศทางของขาลง แต่ถ้าไม่ต่ำก็อาจที่จะไซด์เวย์ออกข้างได้นะฮะ แม็กยังเป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับ แนวรับโซน สิบจุดสี่ ถึง สิบจุดเจ็ด นะครับ เนอร์ยังเป็นต้นเทรนได้อยู่แนวรับก็ ห้า บาทจนถึง ห้าจุดสาม นะครับ พี อาร์ เอ็ม กำลังกลับตัวนะ ชุดนี้สวยอยู่นะครับ ชึบ อ่า ก็เป็นต้นเทรนขาขึ้นใน คลื่นย่อยได้ แนวรับ เจ็ดจุดแปด ถึง แปดจุดหนึ่ง ครับผม พี เอส แอล นะ พัก สอง วันวิ่ง พัก สอง วันวิ่งนี้ผมว่ารอบนี้อาจจะมาแรงนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะ ชุดนี้ก็เบรก รอบนี้น่าจะเบรกขึ้นมาแล้วใช่ไหม เรียบร้อยนะฮะนะเบรกเรียบร้อยครับ แนวรับ อ่าตรงนี้ไม่ใช่ต้นเทรนแล้วนะครับ นะถ้ามาก็ต้องทำใจนะ แนวรับ เก้า บาทจนถึง เก้าจุดห้า นะครับ อาร์ ซี แอล ตรงนี้เป็นต้นเทรนรอบใหม่ได้ แนวรับก็ตรงนี้เลย สิบเก้า บาทถึง สิบเก้าจุดเจ็ดสิบ นะครับ stop loss ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดสี่ นะ เอส ซี ซี เดี๋ยวเรารอพัก คือถ้ารอบนี้พุ่งเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย ถ้ามีการทะลุขึ้นไปเหนือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ได้ ตรงนี้จะเป็นต้นเทรนในรอบถัดไปทันที เพราะการพัก สองสาม วันนี้ค่อนข้างดีสำหรับหุ้นที่ดีดแรงๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวใครที่ยังไม่มีของหรือว่าชอบติดตามก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ หุ้นเสนา ชุดนี้เบรกขึ้นมาค่อนข้างสวยครับ อ่าสามวันที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือการพักเฉยๆนะ ก็ แนวรับนะครับให้ไว้ที่ สามจุดเจ็ดสอง จนถึง สามจุดแปด โดยที่จุด stop loss นะครับ เอาไว้ที่แนวนี้ก็ได้ครับ สามจุดสี่ ครับ เอส เอฟ สวยมากครับ ชุดนี้สวยมากฮะ stop loss เอาไว้ที่แนวแก็บได้ครับ ก็คือ สี่จุดเก้า นะ S F E C นะครับ ชุดนี้ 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 ยังไม่สวยเท่าไหร่ เป็นเพียงการจ่อขึ้นเฉยๆ อันนี้ผมขอข้ามแล้วกันเนาะ เอช เอช อาร์ นะครับ อากับตัวชัดเจนครับ ตรงนี้แนวรับ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด Stop Loss เอาไว้ สองจุดห้า ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใจแข็งหน่อย ก็เอาไว้ตรงนี้ฮะ สองจุดสาม นะครับ เอส เอ็น ซี นะ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดแล้วล่ะครับ Stop Loss เอาไว้ตรงนี้เลยครับ สิบสองจุดเจ็ด ครับ เกมนี้เล่น safe มากนะฮะ ทัสโก้ชึบ เนี่ยแนวต้านยังคงอยู่ที่เดิมนะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ใช่ไหม ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ที เอช อาร์ อี นะฮะ หุ้น T เป็นต้นเทรนในรอบนี้ได้ แต่ต้องระมัดระวังตัวนะนะ นะครับ stop loss เอาไว้ที่นี่ฮะ หนึ่งจุดห้า ครับ แนวรับ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ หุ้นทิปอันนี้อ่อนไปนะฮะ ผมขอข้ามนะ ทิปโก้ อ่ะ สวย เป็นยังไง stop loss เอาไว้ที่ gap นะครับ แปดจุดเจ็ดห้า แนวรับก็ไม่รับแล้วล่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้องทันแถวแถว แปดจุดห้า แล้วตรงนี้ก็คือการรันกำไรนะครับ ใครที่ไม่ทันก็เดี๋ยวรอเขาลงมาพักแล้วกัน ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะ ที ที เอ ชุดนี้สวยนะฮะ พี เอส แอล กับ ที ที เอ เนี่ย โดยส่วนตัวผมว่า ที ที เอ วิ่งแรงกว่านะ ธุรกิจที่มันคล้ายๆกันเนี่ยนะ เอา เอาจริงๆนะ กราฟมันเหมือนกันเลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เวลาพักมันน่าจะพักสั้นกว่าด้วยซ้ำสำหรับ ซี ที เอ นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ต้นเทรนแล้ว แต่แนวรับยังสามารถใช้ หกจุดห้า ถึง หกจุดเก้า ได้ stop loss ลึกนะฮะ อันตรายอยู่เหมือนกันนะ ห้าจุดสี่ ก็พิจารณาเอาละกันนะครับ ถึงความเสี่ยงของแต่ละคน ซึ่งมันก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ Net Income นี้ ที ที เอ นี้เละนะ แต่ พี เอส แอล นี้ดี เห็นไหม มันดีขึ้น ก็ลองดูนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่จะมาพูดคุยสอบถามหรือใครที่ถามคำถามทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ในช่วงพูดคุยท้ายคลิป แล้วก็ตรงนี้ผมขอประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนฝีมือในการเทรดนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะเปิดคอร์สสดนะฮะ เป็นคอร์สไลฟ์สดทั้งคอร์ส มีชื่อคอร์สว่าเทรดมาราธอนรุ่นที่สองนะครับ เริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ครึ่งวันเช้านะฮะ และในเดือนมีนาคมนี้เราจะพาดูหน้าเทรดนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันที่ตลาดเปิดนะฮะ วันไหนที่มีการสั่งหยุด หยุดพิเศษอะไรงี้ก็จะหยุดด้วยนะฮะ เพราะว่าตลาดไม่เปิดก็ไม่รู้จะดูทำไมนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอดนะฮะ ไลน์ แอด Money Hero นะครับ แอด Money Hero ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตอบคำถามนะครับ ซีดตอนนี้ย่อหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ คือผมตอบทุกคนจนผมจะจำกราฟได้ทุกตัวเลยเห็นไหม มันคือการย่อครับ นะฮะ ที โอ เอ จะกลับตัวได้หรือยังครับ กลับตัวกลับใจ ที โอ เอ อ่าไม่ได้มองว่าเป็นการกลับตัวนะฮะแต่ว่ามองว่ามันคือการเด้งหนีตาย ในโซนแนวรับเท่านั้นเอง เอ็กโก้นะครับทุน หนึ่งแปดหนึ่งจุดห้า ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี หนึ่งแปดหนึ่งโอ้โห ไปต่อนี่คือลงต่อนะครับนะถ้าเกิดดูรายการเรามานานแล้ว เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะจำได้แล้วล่ะนะสำหรับ เอ็กโก้ นะครับที่มันเป็นมันเป็นขาลงมานานแล้วครับมันไม่น่าเข้าด้วยหนึ่งแปดหนึ่งก็ไม่น่าเข้าครับมันหลุดหนึ่งแปดแปดนี่ยังไงก็ต้องขายครับ นะไปเข้าหนึ่งแปดหนึ่งได้ยังไงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่ง ตรงนี้เหรออันนี้เข้าแบบโคตรเสี่ยงนะก็ อ่าก็ยังมองลงต่อนะครับนะ อ่าคิดถึงรายการคุยหุ้นก่อนนอน <laughs> ครับผม อ่าสำหรับสมาชิกช่อง Money Hero สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับก็จะมีการไลฟ์สดพูดคุยกันสัปดาห์ละสองครั้ง นะ ในเวลาที่ตลาดเปิดตรงนี้ใครที่อยากจะมาพูดคุยกันกับพวกเราก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะนะฮะเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ขอแนวรับ เอส ซี จี พี หน่อยครับ เอส ซี จี พี แนวรับใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ สี่สิบแปดครับผม สี่สิบแปดจุดห้า เน็ตเบทุน ยี่สิบสี่จุดสอง ทรงกับตัวหรือพักตัว เน็ตเบ อ่าเป็นเพียงการพักตัวเฉยๆครับ นะตอนนี้ยังแค่พักตัว วิกทุน สองจุดห้าหก stop loss ไว้ สองจุดสาม วางเป้า target เอาไว้ที่ สามจุดสองสี่ ถ้าอยากซื้อไม้สองควรรอราคาเบรก สองจุดแปด หรือ ลงมาใกล้ๆแนวรับขอแนวคิดหน่อยอ่าต้องดูหน้างานครับ นะต้องดูหน้างานใช้ได้ทั้งสองอย่างนะอันนี้ผมผมตอบเลยนะ จะรอเบรกก็ได้หรือจะรอลงมาที่แนวรับก็ได้เราไม่รู้ไงว่าในอนาคตน่ะมันจะไปในทิศทางไหน เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบ อยู่ที่ว่าหน้างานมันออกมาเป็นแบบไหนนะ เนอร์อันนี้อันนี้ตอบในช่วงแรกไปแล้วผมจะขอข้ามนะครับ ขอ cut loss ของ เค จี ไอ บี อี ซี เอส ซี จี พี หน่อยครับ อ่าต้องมีทุนให้ผมนะ นะฮะ ต้องมีทุนให้คืออันนี้ไม่รู้ทุนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะคัดยังไงนะฮะ ขอแนวโน้ม ยู ที พี ค่ะทุน สิบสองจุดเก้า ตั้งใจถือรันไปเรื่อยๆนะครับวันศุกร์ที่ สิบแปดจุดเก้า ควร take profit ก่อนไหม อ่าอันนี้ผมชี้เป็นชี้ตายให้ไม่ได้นะครับ แต่มาดูแล้วกันนะ ยู ที พี ทุน สิบสอง ดีมาก นะครับอ่าตรงนี้นะจะเห็นว่ามันขึ้นไม่ทำไฮใหม่นะฮะแล้วก็ลงหลุดโลสัญญาณมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่น้องก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองว่าจะทำอย่างไรนะ อ่าคอตโต้นะครับจะกลับตัวไหมทุน หนึ่งจุดสามหนึ่ง น่าจะไม่นะครับ คนนี้น่าจะถามมาตลอดเลย นะฮะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะฮะคือถ้าเกิดเราไม่ยอม cut ไม่ยอมไปจริงๆมันต้องไปตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับพอไม่ยอมไปปุ๊บมีการเด้งมาจะถือต่อนะฮะก็ไม่ไปฮะหลุดลงก็ก็ยิ่งจะลงต่อ อ่าราคา หนึ่งจุดสองเก้า เขาไปซื้อที่ไหน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ไม่น่าซื้อเลยนะฮะอันนี้คือรับมีดนะเต็มๆเลยนะฮะ อ่ารบกวนวิเคราะห์บีกิมให้หน่อยค่ะอันนี้รบกวนเป็นคำถามดีกว่าครับนะการใช้คำว่าวิเคราะห์นี่ภาพรวมมันกว้าง นะครับอ่า คืออยากจะรู้อะไรถามถามเป็นประเด็นดีกว่านะครับผมอาจารย์คะซีดนะอันนี้ซีดผมตอบไปแล้วนะฮะ เอส จี เอฟ stop loss ศูนย์จุดแปดสาม ใช่ไหม โอเค เอส จี เอฟ ศูนย์จุดแปดสาม ใช่ครับ นะครับขอแนวโน้มเพิ่มวหนึ่งนะฮะจริงๆ อ่า เราจะไม่ใช้ warrant ในการหาแนวโน้มนะครับเราจะใช้หุ้นแม่พยายามไปดูหุ้นแม่ก่อนนะครับอ่าอันนี้ให้ทิกไว้นิดนึงแล้วกันนะ แอล พี เอ็น เป็นไงบ้างครับ อ่าอย่างนี้ผมไม่มองว่าเป็นคำถามนะครับนะเป็นไงบ้างสบายดีนึกออกไหมเป็นไงบ้างอ๋อก็ นะ <laughs> จะตอบยังไงเนี่ยนึกออกไหมเออนึกถึงคนตอบคำถามด้วยนะเพราะไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ แมคโครแนวโน้มเสีย แนวโน้มเสียหรือยัง เออเสียนี่คือตายไปแล้วนะทุน สี่จุดเก้า อ่า stop loss หกจุดสาม ครับ แต่ แต่ลงหลายวันชักใจเสียอ่ะมาดูแล้วกันนะฮะ ไมโครไมโครเมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม อ่าทุนอยู่ที่ สี่จุดเก้า stop loss หกจุดสาม แล้วไงฮะ แล้วไงฮะ stop loss อยู่ที่ตรงไหน ตรงนี้เลยเหรอ stop loss น้องนี่แบบไม่มีนัยยะเลยนะฮะคือตั้งแบบมั่วๆเลย อ่ะอ่าไม่เป็นไรนะฮะตั้งแบบมั่วๆก็มั่วๆไป อ่าแล้วไงฮะมันไม่ถึง stop loss เราก็ ก็ทิ้งมันไว้ครับไม่ไม่ต้องมาใจเสียครับไม่มี ไม่มีประโยชน์นะฮะถ้างั้นแผน จะมีไว้ทำไมใช่ไหม อ่า ที เอ็ม บี ตี pattern สามเหลี่ยมได้ไหมครับลองตีดูครับเอาจริงครับลองตีดูนะ อ่าแล้วก็มา confirm ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลองลองมาดูใหม่นะฮะ ทีโพลีรับ สองจุดห้า stop loss สองจุดสามสี่ ได้ไหมอ่ะ ทีโพลี คุณจะรับที่ สองจุดห้า ใช่ไหม แล้วก็ stop loss สองจุดสามสี่ ได้แต่เป็นการรับมีด เนื้อไหม ได้ครับ ก็คือซื้อเลย ซื้อแท่งนี้ แล้วก็ มาลุ้นเอาว่ามันจะหลุดหรือเปล่า เออ แต่โอกาสก็ นะ กับอีกอย่างหนึ่งคือเรามาลุ้น นะ ลุ้นว่า เฮ้ย มันมาใกล้โซนเนี้ยดีกว่า แล้วค่อยซื้อ อันไหนมันจะ safe กว่ากัน ก็ลองดูนะครับ ที ยู ขอแนวรับแนวต้านนะครับ มีแต่แนวรับครับ สิบสองจุดเก้าแปด สิบสาม บาทนะฮะ ที ยู แนวรับ สิบสาม บาท โอ เอส พี ทุน สามสิบหก นะฮะ วาง stop loss สามสิบสี่ ไหมครับ หรือ สามสิบจุดเจ็ดห้า จริงๆมันหลุดแล้วฮะ นะ จริงๆมันหลุดแล้ว นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยอะ โอ เอส พี ทุนคุณ สามสิบหก ใช่ไหม สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ทุนประมาณนี้ ทีนี้ stop loss เนี่ย สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดสองห้า ไหมครับ ถามมาเมื่อสองวันที่แล้ว ก็คือถามวันศุกร์ วันศุกร์มันก็ จริงๆมันหลุดมาตั้งแต่วันพฤหัสถูกไหมหลุดตั้งแต่สิบแปด ถูกไหม อย่างนี้ก็ต้อง มันก็ มันก็ต้องคัดแล้วฮะ แล้วอันนี้คือแบบจะไปตั้งที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย สามสิบจุดเจ็ดห้า ตรงนี้เลยเหรอ ก็ได้นะ เดี๋ยว ถ้าไม่มีวินัย เดี๋ยวพอหลุดตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องมาถามว่า อ่า เป็นตรงนี้ได้ไหมฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม เดี๋ยวหลุด ยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม อ่า เดี๋ยวเราหาแนวรับใหม่ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ นึกออกไหมครับ แทนที่เราจะได้ save save คำว่า cut loss น่ะ แปลว่าหยุดการขาดทุนนะ ไม่ใช่แบบ โอ้หลุดแนวนี้ ไม่ขาย เดี๋ยวหาแนวรับใหม่ดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวเลื่อนลงไปเรื่อยๆ แล้วหลุด หลุดอีก ไม่ขายว่ะ เดี๋ยวหาแนวรับใหม่ นะ แสดงว่ากำลังหลงทางอยู่นะครับ ลอง จับตัวเองเขย่านิดนึงนะฮะ จะได้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เอส ไอ ซี ที แนวรับแนวต้านค่าทุน สี่จุดเจ็ดแปด หาจังหวะถัว ซี ที ทุน สี่จุดเจ็ด เพิ่งซื้อ ไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับ แนวรับแนวต้านตีให้แล้ว สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดหกเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ แนวโน้มซิก้า อ่า เป็นขาขึ้นครับ นะครับ เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ขอแนวโน้ม T ทีนี้น่าจะตอบไปแล้วในช่วงต้นนะฮะ Tasco อันนี้ก็ตอบไปแล้ว ใช่ไหม ในช่วงต้น มีไหม มีนะครับ อาจารย์พึ่งค่ะวันนี้รบกวนสอบถาม อันนี้คาใจ โอเคไหมครับ ไม่กล้าถามกลัวโดนด่า อ่ะ มา แต่ก็ถามอยู่ดีนะฮะ คำถามคือ เจ็ดจุดศูนย์ห้า น ฮะ เวลา คำถามคือ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นาฬิกา เจ็ดโมงครับ บี แอล เอส ก็คือโบกบัวหลวงจะเปิดให้ดูพอร์ต จะเปิดให้ดูพอร์ต แล้วเราก็สามารถตั้งซื้อตั้งราคาขายได้ ระหว่างตั้งราคาตอน เจ็ดจุดศูนย์ห้า กับคนที่มาตั้ง เก้าจุดสามศูนย์ โอกาสคนที่ขายได้ก่อน จะเป็นคนที่ตั้ง เจ็ดจุดศูนย์ห้า ไหมคะ อย่างนั้นเลยเหรอ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเปิดให้ตั้งได้ตามเวลานั้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดตั้งได้นะฮะ อ่ามันไม่ได้อยู่ที่เวลาในการตั้งครับมันอยู่ที่ราคาถ้าเราให้ราคาที่ดีกว่าเราจะเราจะขายได้ก่อน แต่ถ้าเกิดไปไปตั้งราคาเดียวกันเช่น เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะตั้งที่ สิบสอง บาทจะขายแล้วก็คนที่มา เก้าจุดสามศูนย์ ก็ตั้ง สิบสอง บาทเหมือนกัน คน เจ็ดจุดศูนย์ห้า จะได้ขายก่อน มาก่อนขายก่อนครับในเวลาเดียวกันแต่ถ้าเกิด ให้ราคาที่ดีกว่ามาทีหลังก็ได้ขายก่อนโอเคนะ Good morning ส่วนตัวคุณเพื่อนมีวิธีการอย่างไรสำหรับการถือยาว เมื่อจบรอบใหญ่ขายทั้งหมดหรืออ่าแล้วรอซื้อกลับหรือขายทำกำไรครึ่งหนึ่งหรือบางส่วน ที่เหลือเก็บไว้เฉลี่ยต้นทุนในล็อตใหม่อืมอันนี้มันแล้วแต่ว่าผมอยากได้ อยากได้ กิจการนั้นไหมอะครับ เอาจริงๆนะครับคือ อ่าบางทีเราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมทางกันมา เราก็เราก็เป็นนึกออกไหม เราซื้อเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับโดยปกติแล้วถ้ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้แชร์ให้ฟังถ้ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขายครึ่งหนึ่ง และที่เหลือเราก็จะถือต่อเพราะว่าไอ้ส่วนที่เหลือมันเป็น เป็นกำไรล้วนๆที่มันอยู่ในนั้นนะ นะครับ แต่ว่าบางทีในจังหวะนั้นเราไปเจอหุ้นที่มันน่าสนใจเราอาจจะขายทิ้งหมดก็ได้และเราก็เอาเงินทุนแล้วก็กำไรมาลงกับตัวใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะครับ นะมันไม่ตายตัวครับ เอาจริงๆมันมันไม่ตายตัวมันอยู่ที่หน้างานและจังหวะในขณะนั้นว่าเป็นอย่างไร บี แอล เอ เป็นไซด์เวย์ใช่เปล่าอ่ะ บี แอล เอ นะครับ ว่ามันจะไซด์ได้ไงล่ะฮะมันไม่ไซด์นะมันเป็นมันเป็นขาขึ้นชัดเจนเลยนะ แล้วก็จังหวะหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้แนวรับอยู่ที่ยี่สิบสามบาทแนวต้านยี่สิบเจ็ดนะ ดูโฮมเพิ่มทุนเพื่อเอาไปจ่ายปันผล เฮ้ยเดี๋ยวนะดูโฮมเพิ่มทุนเพื่อเอาไปจ่ายปันผลเป็นหุ้น อ่าคุณรปภนักเทรดหุ้นครับ คุณน่าจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า ฮะ อ่าดูโฮมเนี่ย ถ้าเรียกว่าไงการจ่ายปันผลเป็นหุ้นในรอบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นในลักษณะของการเพิ่มทุนอยู่แล้วมันมันต้องเรียกว่าการเพิ่มทุนอยู่แล้วเพราะมันจะมันจะ จะ ต้องเรียกว่าอะไรดีวะ มันมันจะเสกหุ้นใหม่ขึ้นมา เออแล้วก็เอามาจ่ายให้กับนักลงทุนอันนั้นอ่ะมันก็คือการเพิ่มทุนแบบนึง นะครับโอโอเคไหมครับ อืมแต่ว่านักลงทุนไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปไงไม่ต้องใส่เงินเข้าไป ก็แค่นั้นราคา สิบสี่จุดเก้า นี้ราคาดีอยู่นะแต่จะถือไม่ถืออันนี้มันแล้วแต่ นะครับต้องไปไปทำความเข้าใจก่อนนะ อี เค เอช มีโอกาสขึ้นถึงหกบาทไหมครับ มันกำลังสวยอยู่นะ อี เค เอช เนี่ย ชึบนะแนวต้านมันเท่าไหร่เนี่ย ห้าจุดเจ็ดห้า ครับ คิดว่าทะลุนะ อขอถาม บี ฟิต ทุน สามสิบจุดเจ็ดห้า จะไปต่อ ได้ไหม บี ฟิต เป็น sideway เห็นไหมกรอบ sideway ชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอให้มันทะลุก่อนครับ ค่อยว่ากัน เก็บ สามสิบจุดเจ็ดห้า ไม่เลว แต่ อาจจะต้องแช่ทิ้งไว้ครับ แบมทุน ยี่สิบสองจุดแปด ตอนนี้กำลังพักตัวหรือขาลง น่าจะเป็น sideway up ด้วยซ้ำไปนะสำหรับแบม เนี่ย นะครับ มันกำลังหาจังหวะในการกลับตัวนะ ถ้ารอบนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบจุดสี่ ก็โอกาสไปต่อสูงมากครับ นะทุน ยี่สิบสอง ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ ขอบคุณครับผมสงสัยในคำแนะนำอาจารย์ดังนี้ หนึ่ง กรอบการ stop loss นี่อ้างอิง นี่สามารถอ้างอิง risk and reward ที่อาจารย์เคยแนะนำไว้ได้ไหม ก็คำนวณครับ ต้องคำนวณครับ ในแต่ละครั้งเนี่ย นะ เราต้องดูว่าโอกาสขาดทุนและโอกาสกำไรเป็นอย่างไร ถ้ามันคุ้มก็ค่อยว่ากัน ถ้าไม่คุ้มก็คือผ่าน นะครับ สอง หุ้นที่หลุดกรอบที่เรามองไว้ แบบ ผิดปกติ นั้นพี่โม่เราควรดูท่าทีมันก่อน หรือว่าหลุดแนวรับก็คัดทันทีเลยครับ นี่นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่คือวินัยในการลงทุนนะครับ ถ้าหลุดแล้วไม่คัด จะยังไงล่ะครับ ใช่ไหมฮะ อืม เวลาที่หุ้นมันหลุดกรอบ ก็ต้องดู time frame ที่เราเล่นว่าเล่น time frame อะไร ถ้าหลุดก็ต้องขายออกมา ก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร East Water ติดอยู่ที่ สิบสามจุดสอง มีสัญญาณขาขึ้นไหม สัญญาณขาขึ้นอยู่แล้วครับ อันนี้พูดให้ฟังทุกคลิปเลยสำหรับ East Water แต่ว่า free float มันน้อยแค่นั้นแหละนะครับ Eon ทุน สองร้อยสิบห้า sideway ครับ ยังคงเป็น sideway ต่อแน่นอนครับ นะ เจมาร์ทนะครับทุนยี่สิบสองไปต่อไหวไหมครับอ่าทุนยี่สิบสองก็คือซื้อในจังหวะเนี้ยขึ้นมาพักตัว นะ อ่าจะไปต่อไม่ไปต่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูที่หน้างานก็ได้ครับถ้ามันหลุด stop loss ก็ค่อยว่ากันตรงเนี้ยถ้าอยากจะ safe มากๆก็เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ยี่สิบเจ็ดนะฮะถ้าหลุดก็ค่อยขัดนะ สวัสดีค่ะติดตามทุกวันความรู้ดีๆค่ะ เอส วี โอ เอ ขอแนวรับแนวต้าน เอส วี โอ เอ อันนี้มันเป็นกรอบ sideway เนาะ นะครับแนวรับเอาไว้ใกล้ๆก็ได้ครับ หนึ่งจุดสองสาม ครับแนวต้านเอาใกล้ๆเหมือนกันฮะ หนึ่งจุดสามเจ็ด ครับ เอส ซี ซี ผมทุนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับผมตอนแรกกะปันผล แต่ตอนนี้มาค่อนข้างไกลกว่าที่คิด น่าจะแบ่งกำไร <laughs> น่าจะแบ่งทำกำไรหรือรอปันผลต่อไปดี ก็น้องตั้งใจจะยังไงอะฮะ ไม่ออกไหมน้องตั้งใจยังไงก็คืออย่างนั้นนะครับ อืม ซัสโก้ทุน สองจุดเก้าเก้า ขอแนวโน้มครับจะไปต่อไหม ซัสโก้ อ่ามันเป็นการพักครับแต่ก็มองว่ามันชุดพักก็ชุดนี้ดีอยู่นะ นะฮะแต่ free float น้อยไปหน่อย นะฮะ อ่าโอกาสน่าจะไปต่อได้อยู่ครับแต่ก็ต้องมี stop loss นะฮะตั้งไว้สั้นๆก็ได้ครับ ชึบ สองจุดแปดเจ็ด ซี อาร์ ซี ทุน สามสิบสองจุดสองห้า จะไปต่อไหวไหมครับ stop loss สามสิบจุดห้า กราฟแดงมาหลายวันแล้วครับ จริงๆมีแผนอย่างเงี้ยก็คือทำตามนี้ได้เลยนะครับ เอาเอาจริงๆนะฮะเราทำตาม ตามแผนของเราได้เลยฮะ ซี อาร์ ซี ทุน สามสิบสอง อันนี้รับมีดนะฮะทุน สามสิบสอง stop loss สามสิบ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ได้นะครับ บี ดี เอ็ม เอส จะลงถึง สิบแปด บาทไหม ดูแนวโน้ม ผมก็อยากให้มันถึงนะฮะ เออผมอยากให้มันถึงว่ะ <laughs> เออแนวโน้มมันเป็นขาลงครับ นะฮะก็เชียร์แล้วกันนะช่วยๆกัน ดี ซี ซี ว่าหนึ่งทิศทางขาขึ้นถูกไหมคะ ดี ซี ซี เนี่ย ถ้าดูแม่มันอะ มันก็เป็นขาขึ้นครับ ส่วน ดี ซี ว่าหนึ่ง ครับก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันครับแต่ ก็เฉยๆนะฮะสำหรับผมก็เฉยๆสำหรับตัวนี้ โอเคอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทักทายกันเข้ามานะแล้วก็ตอบคำถามเอ้ยถามคำถามกันเข้ามานะครับ และสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ใครมีคำถามข้องใจอะไรอยากปรึกษาอะไรหรืออยากจะทักทายกันเข้ามาก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับที่คลิปนี้สำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ